ง่วงฝืนขับหลับถึงตาย <laughs> อุบัติเหตุมักจะเกิดขึ้นด้วยหลายสาเหตุ ในประเทศที่เจริญแล้ว อุบัติเหตุที่ทำให้ถึงตายอย่างน้อย20%มาจากการหลับใน ซึ่งเกิดจากหลายสาเหตุ นอนน้อย ทำงานหนักแล้วไม่ได้หยุดพัก หรือกินยาที่ทำให้ง่วง ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไร สิ่งสำคัญคืออย่าฝืนกฎธรรมชาติ เริ่มจากทำความรู้จักสัญญาณเตือนภัย ก่อนจะหลับใน คุณจะรู้สึกหาวนอนไม่หยุด ลืมตาไม่ขึ้น บังคับรถให้อยู่ในเลนลำบาก จิตใจล่องลอยไม่ได้อยู่กับรถ และจำไม่ได้ว่าขับรถผ่านอะไรมาบ้าง นั่นเป็นสัญญาณเตือนว่าในอีกไม่กี่นาที คุณกำลังจะหลับใน แค่ 4 วินาทีที่เผลอหลับใน ช่วงเวลานั้นหากขับรถด้วยความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วรถวิ่งไปปะทะอะไรก็ตาม แรงกระแทกก็จะเท่ากับตกตึกสูง 10 ชั้น ซึ่งมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ 100% แต่ถ้าคุณรู้วิธีแก้ง่วงแล้วล่ะก็ โอกาสรอดปลอดภัยก็เกิดขึ้นได้ หากเริ่มง่วงเล็กน้อย ก็แก้ง่วงด้วยการเปิดเพลงดังๆ แล้วร้องตาม หาของขบเคี้ยวรับประทาน คุยกับคนที่นั่งรถไปด้วย หากง่วงนอนถึงขีดสุด ไม่มีอะไรดีเท่า จอดรถเพื่องีบหลับ และจะได้ผลดียิ่งขึ้น ก่อนงีบหลับควรดื่มกาแฟ1แก้ว หรือเครื่องดื่มชูกำลัง1ขวดด้วย เพราะเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเหล่านี้จะออกฤทธิ์ประมาณ 15 นาทีหลังดื่ม จะช่วยปลุกให้ตื่นในเวลาที่เหมาะสม ควรงีบหลับประมาณสัก10 นาทีก็พอนะ ถ้ามากกว่านั้นจะกลายเป็นงัวเงียและความง่วงก็ยังคงอยู่ แต่ถ้าดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนก่อนงีบหลับ แล้วตื่นในเวลาที่เหมาะสม ก็จะรู้สึกสดชื่นกว่างีบหลับเพียงอย่างเดียว เท่านี้คุณก็พร้อมเดินทางบนท้องถนนอย่างปลอดภัย เตือนตัวเองไว้เสมอ ถ้าง่วงต้องไม่ฝืนขับ เพราะถ้าหลับ ถึงตาย <laughs>